ไม่ทันกลัว อุ้ยนั่น แล้วมันงับกันไม่ได้นะ
ห้ามนะลูก โอ้โห
งับอ่ะ
กล้องเอียงปะไม่เอียงหรอ ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันคือ oversize นะจ๊ะ oversize ที่แปลว่าตัวใหญ่ ใหญ่ทุกตัวนะ ไม่มีตัวเล็ก
มันก็ไม่ใหญ่เนาะ
เท่าพี่เจน
ไม่ใหญ่นะ
ตัวเท่าพี่เจนเลย
เดี๋ยวรูปนี้นะ
โอ้ย เฮ้ยมาเว้ยโคตรหล่อเลย
เฮ้ย สวยเนาะ พอปะ พ่อไม่ขาย
เขาไม่ขายเสื้อยืด
เปลี่ยน อุ้ยเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนแนวบ้าง
ถ้าบอกไม่ใช่แนว
สวยมากเลย เวนอม
เวน เวนเวนอุ้ยไอ ใครวะ เสื้อยืด oversize ป้ายส้มเด็กขนของนะคะ ตัวนี้สวยมาก สกรีนแบบแน่นๆเลย เกรด A นะจ๊ะ บอกเลย แขวนด้านหลังให้พี่เลย
เฮ้ย
เป็นงานเกรด A ค่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง สภาพใหม่ สีสดสกรีนแน่นคอแน่น
ต้องขออนุญาตบุ๊กหรือยังเนี่ยเอารูปหน้าเรามาขึ้นเสื้อเนี่ย
ใส่ พี่เจน ไซส์ใหญ่นะ รุ่นนี้มี XL 2X 3X 4X ไปเลยจ้ะ มันใหญ่ มันแบบเป็นโอเวอร์นะ มีพื้น มีสกรีน มี คะกันนะคะ อุ๊ยอุ๊ย อึบอึบอึบโอ้ลายรถ ลายรถ ไป 3,900 นะทุกคน เกรด A นะ หูดูดิ สกรีนสวยเลย 3,900 ได้งานเกรด A สภาพใหม่ ใครสนใจมาทางนี้ยืด โอ้โห ใหญ่โต น้องเป็ด 3,500 ก็มีนะพี่ เกรด A เกรด A เนี่ย <laughs> แต่ตัวนี้อ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบใหญ่ ใหญ่ๆเลยนะ ขอคนขายใหญ่ๆแล้วนี่ 4X 4XL ค่ะตัวนี้ สกรีนสวยมาก 4XL ผ้าใหม่ค่ะ
โอแมน
แบรนด์หรือหัวก็จะมีให้ลุ้นกัน ในกระสอบนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเลย อุ้ยเลิศเลิศ หญิงลีอ่ะพี่แม่มารับให้หน่อย การ์ตูนค่ะ น้องมินเนี่ยนน่ารักมาก น้องมิกก็พวกงานการ์ตูนก็จะมีให้ลุ้นนะคะทุกคน พวกงานการ์ตูนงานแบรนด์งานหัวผ้านะมีให้ลุ้นในกระสอบนะคะ งานสกรีนสวยๆอย่างเงี้ยพี่คัดแยกทำกำไรได้เลยนะ ตัวธรรมดาตัวพื้นก็ขายถูกหน่อย งานแบรนด์กีฬาก็มีให้ลุ้นนะ แต่ก็คือที่ไม่ต้องลุ้นคือความใหม่ความสะอาดนะคะคุณพี่ เฮ้ย สีเหลืองขออนุญาต
นิมนต์ครับหลวงพ่อ
3,900 ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม 45 โลนะพี่ อุ้ยดูดิ พี่ยังสวยเลย แต่พี่ดูดิ ใหญ่นะ oversize นะ อุ้ย ใครเจอ แบรนด์เจอหัว โอ้โห สกินสวยมาก คัดแยกทำกำไรอีกที เลิศไหม เดี๋ยวทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะรีดแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ พี่ก็ใหญ่จริงๆ หนูว่าหนูใหญ่แล้วนะ เสื้อใหญ่หนู ใหม่มาก ทุกคนดูสกรีนแน่นมาก ตัวใหญ่นะคะ มันคือ oversize นะ เดี๋ยวจะว่า เอ้ย ทำไมตัวมันใหญ่ เสื้อยืด over นะทุกคน มัดย้อมนี่ค่ะเดี๋ยวหนูดูให้
บอกพ่อรับเถอะ
2X นะตัว
ชอบตัวเนี้ย
พี่กุ้งไงเรียกพี่กุ้งดิ
เรดดี้
หนังเหรอ
หนังนี่ไง
เนี่ย
สุด13
ทุกคนดูเห็นไหมพวกงานสกรีนสวยๆแขวน ให้พี่หน่อย ต้องเอาราวอีกอันหนึ่งนะเราต้องใช้2ราว ใครชอบตัวรีวิวรับมาเลยหูใหม่จริงทุกคนดูสีสดมากอ่ะพี่เจใส่สีแดง
แดงเขียวอะ พี่บอก ปิดแอร์ยัง
ส้มนี่ส้ม
ปิดแอร์ยัง
ใครชอบใหม่สดสะอาดไซส์ใหญ่แนะนำเลยค่ะ ใครใช้ของเยอะทักมาได้นะคะ5 ลูก 10 ลูก ลดได้โอ้โหมัดย้อม นี่ พี่เจนหลุดออกไปถึง นี่ เจน พี่เจนดูฝั่งนี้ เฮ้ยนะบ๊อบเหรอ มันไม่ใช่นะบ๊อบใครวะ โอ้ยไอ้นี่ไงที่เป็นนักร้องอ่ะ ไม่รู้จัก บอกไม่ถูก <laughs> เนี่ยพี่ดูดิ สกรีนอย่างสวยเลย ขอตัวใหญ่ๆนะไปรีด ก็สวยนี่ 3X คุณพี่ 3XL โอ้ แขวนให้พี่หน่อย สกรีนฟอนต์ก็มีสกรีนอะไรก็ได้ที่ เอาไปขายได้พี่ <laughs> สกรีนลายสกรีนฟอนต์ สกรีน การ์ตูนอะไรเงี้ยก็คะกันมานะโอ้ว้าว ป๊อปอาย อะไรแบบ กลางวันเพิ่งจะด่าไป เมื่อกลางวันนั่งกินข้าวด้วยกันมีคนขับรถเสียงแบบนี้แหละหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยดูดิขับแบบเนี้ย มันหนวกหูคนอื่นเขาแล้วดูดิ เป็นไหมเป็นเลย
เข้าหมดอะ องค์ลง
Star Wars
องค์ลง
เออ
อยู่หลังพวงมาลัยแล้วองค์ลง
<laughs> สักทีดีไหมเนาะสักทีดีไหมเนาะ
ถ้าอยู่ ข้างนอกเขาก็ด่าได้
ใส่สบงทรงพลังเหรอ ใครเข้ามาชมย้อนหลังก็สั่งได้นะพี่เวลานี้ลูกค้าหนูไปขายของกัน สีพื้นสีดำเบสิก สกรีนสวยๆ
โซน
อันน่ะใส่มาเลยตักเลย นี่ตกปลาปะข้างหลังมีลายปะน่ะมีลายจริงด้วยลูก สวยๆเลยนะทุกคน การ์ตูนอะการ์ตูนออกนะลูกเนี้ย เนี่ย งานการ์ตูน ก็มีให้ลุ้นค่ะ โอ้สกรีนสวยๆงาน ทัวร์ปะอย่างนี้ ไม่ใช่ทัวร์การกีฬานี่งานตกปลาค่ะ งานกินลงกีฬาก็มีให้ลุ้นนะจ๊ะ อุ้ยพี่ดูดิ
ใช่ปะจะมีแจ็คปะ
ใช่สนุปด็อกเหรอใช่ปะ ด็อกอะไรสักอย่าง <laughs> พี่ถัง พี่ถังดื้ออีกแล้วเหรอ เฮ้ยแกเลิศนะ ใครรับตัวรีวิวได้ทุกตัวจ้ะหรือเอาลูกใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะ ใครเหมาทักได้นะ มีอยู่10ลูก มี10ลูกใครจะเหมาหมดทักมาเดี๋ยวลดให้ ต้องการขาย <laughs> เนี่ยพี่ดูดิผ้าเขาดีผ้าเขาสะอาดนะ เนี่ยใส่สีนี้คู่กับหนูเลยอุ้ยสว่างขึ้นมาเลยเห็นปะ เหมือนเปิดไฟเลย
นิมนต์
<laughs> อันนี้อะไร 3X USA จ้ะ ใครสายนี้ใครสายเสื้อยืดโอเวอร์ไซส์ต้องลองนะ เฮ้ย มาได้ไงวะ
พี่
เฮ้ย เจนนี่นะ เมื่อกี้เจนนี่เป็นคนทำ
ไม่เกี่ยวเลย
หยอกหยอกนะทุกคน 3x เขามาได้ไงก็ไม่รู้ เขาไปอยู่ในนี้ได้ไง พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ใครเอาพ่อใหญ่ฉันมาใส่
สื่อด้วย
ไม่เห็นหรอก
ส่งไปให้ถึง
พ่อใหญ่พี่ นั้นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เขามาได้ไงวะ เขามาไกลเนาะ
มาจากบ้านเขาอะดิ
เนี่ยพี่ดูสีอย่างสด เอ้ยน่ารัก สีสดผ้าใหม่ ขายดี ตัวใหญ่ตัวโตแค่นั้นแหละ โอ้ย ใครอยากได้เกรด A ใหม่ๆ สะอาดสะอาดขายขึ้นห้างได้เอาไปเลย โชว์ทุกตัวจ้ะ พิจารณาเอาได้เลย หุย อันนี้มันเป็นไอ้นี่เปล่าวะ วงเวิงป่ะ งานกงงานเก่าอะไรเขาป่ะ พี่หนูเป็นคนที่ไม่สันทัดเลยนะ เสื้อยืดเอาง่ายๆว่า ไม่เก่งเลย ไม่รู้จักใคร รู้จักแค่ตัวการ์ตูนหรือไม่ก็แบรนด์กีฬา ถ้าแบบลึกๆไปแล้ววงเวิงอะไรไม่รู้จักใครแล้ว ดูดิ รัสเซล หญิงลี เอาไป อุ้ย ตัวนี้ใหม่มากเนาะ ดูดิ ใหม่มากเลย อื้อหือ เนี่ยดูดิ พี่ เอาไปขายยังไงก็กำไรจ้า ต้องคิดมาก ต้องคิดหนัก คิดเยอะกันเลย รุ่นนี้ มี10ลูกใครเหมาหมดทักเลยนะ โอ้โห สี อุ้ย ตัวนี้น่ารัก ทรงสวยนะ รุ่นเนี้ยทรงสวย ลูกค้าที่ซื้อประจำเขาบอกว่าเออทรงมันสวย มันไม่เต่อ มันไม่สั้น ทรงมันสวย อุ้ย ดูดิ สกรีนสวยๆเลย ใหม่ยังไม่ได้ใส่สติกเกอร์ยังแปะอยู่ ความใหม่ของเขา งานปัก ใครจะมาโชว์ทุกตัวขนาดนี้เนาะพี่เนาะ
เรานี่ไง
หนูไม่ได้ขยันนะพี่ หนูแค่อยากให้ลูกค้า หนูดูทุกตัว ดิสนีย์ค่ะ หนูอยากให้ลูกค้าเห็นทุกตัว จะได้พิจารณา ได้ว่าขายได้ไหมเนาะ นี่สีพื้นก็มีนะจ๊ะ ตอนนี้สีพื้นมีกระเป๋า นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวพามาดูนะ ใครจะรับ 3,900 เกรด A ป้ายส้มเด็กขนของนะจ๊ะ ยืดโอเวอร์ไซส์นะ แคปมาได้เลย